สาม สูตรลับลดน้ำตาลคุมเบาหวาน หนึ่ง จากที่เคยทานข้าวขาวก็หันมาทานข้าวไม่ขัดสี เช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ ปกติทานขนมปังสีขาวก็หันมาทานขนมปังโฮลวีตแทน เพราะมีเส้นใยอาหารสูงขึ้นค่ะ สอง เลือกทานผลไม้ที่มีรสหวานน้อย เช่นตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ แอปเปิลเขียวและแก้วมังกร ทานแค่หนึ่งอุ้งมือนะคะ สาม ดื่มน้ำให้ได้เยอะๆนะคะ ค่อยๆจิบนะคะ เพราะจะช่วยทำให้ตับขับน้ำตาล และขับไขมันออกมาทางปัสสาวะค่ะ เดี๋ยวพลอยแถมให้อีกหนึ่งข้อนะคะ คุณจะต้องไม่เครียดค่ะ เพราะความเครียดจะทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาทำงาน ทำให้คุณหิว และอยากกินขนมหวาน มันจะไปกระตุ้นอินซูลินค่ะ กลูโคสในกระแสเลือดมากขึ้น ทำให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องมีความสุขค่ะ คุณจะต้องไม่เครียด มีความสุข และหากิจกรรมที่ดีๆทำ กิจกรรมที่ทำนะคะ จะต้องมีความสุขไปด้วยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของไขมันนะคะ แล้วก็น้ำตาลได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้อีกด้วยค่ะ ค่ะพลอยมีเทคนิคดีๆแบบนี้มาแชร์มาแบ่งปันทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้พลอยดูแลอย่างใกล้ชิด ดูแลตัวต่อตัวพลอยเปิด coaching นะคะ สนใจพิมพ์สนใจหรือกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ทักหาพลอยได้เลยนะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจ กดติดตามและแชร์ไปเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่น คลิปหน้านะคะ รอดูนะคะพลอยมีอะไรดีๆนำมาแชร์มาแบ่งปันอีก รอติดตามนะคะ วันนี้ Kru Ploy Pa Firm ขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย